สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี ตอนเช้าครับผมตอนนี้ที่หาเครื่องนะครับ เราอยู่ที่เกาะบัวแดง อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้
ขอการเรียนเชิญนะฮะ
เฮาเตยล่าเสร็จ
เชิญกันเลยตอนนี้
ตีห้านะครับผมเราเลิกตีห้านะครับ
ปิ้งหมูก็สุกแหน่ไม่สุกแหน่ก็กินไปนะ
วันนี้เสร็จเรียบร้อย มื้อนี้เฮาสิเดินทางต่อนะครับ
รับรองว่าปิ้งหมูของเราไม่มี
ไปที่จังหวัดยโสธรนะครับ ผม
มีแต่พยาธิตัวอื่น
ไปลอยกระทงอยู่ที่ยโสธรนะครับ
ถูกบ้างไม่สุกบ้างยอมเสียบ้างไม่เสียบ้างก็ถือว่าให้อภัยและให้โอกาสนะคะ
บ้านดอนกลางตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ
คนเรามันก็มีถูกบ้างผิดบ้างแหละญาติโยมนะก็ถือว่าถัวเฉลี่ยกันไปเพราะว่าไฟไม่มี ไม่เห็นหงจะปี้เขาเนี่ยเบิร์ดบริจาคเขาแล้ว โอ้ เดี๋ยว อะไรเปล่าแล้วต่อ ไทยมันสมหาบาทเนี่ย
<coughs> เอาโค้กแก้วหนึ่งครับพ่อ
อ่าวันนี้ก็ของเราก็มีแตงโมกับแจ่วนะนะคะก็ไม่มีอะไรหรอกนอกจากคำว่าแจ่วแล้วก็แตงโมนะ
มื้อนี้อากาศร้อนร้อนครับพี่น้อง
มาไกลกันเลยทีเดียวแม่ค้าของเราก็มาจากร้อยเอ็ดนะแม่ค้าของเราเมื่อวานนี้ตามไปที่อำเภอรัตนบุรีขายของได้สามพันแต่ว่าเสียค่าน้ำมันห้าพันกว่านะก็ตามไปอยู่นะ
ร้อนทั้งคืนเลยวันนี้
อะไรแม่สุภาพสิเลื่อนวะ อีเกียก่อนล่ะ อีฉี่ขอดเอิกแม่สุภาพ เอาให้คอยยี่สิบบาทเด้อ บักโง่ บักโง่ให้คอยยี่สิบ เขาขอกราบเรียนเชิญนะสำหรับญาติโยมที่จะร่วมทำบุญน่ะมุงหลังคา
เอามาละเตี่ย
นะมุงหลังคา
เออ
บ้านพระเอกชักนะครับ
วันนี้จะกลับบ้าน
เอาพี่กับสิกลับบ้านด้วยกัน
ไกลไกลบ่ครับ บ้านพี่ไกลบ่
ของพี่อยู่อั่น
หลังคาเราก็จะตีฝ้าด้วยนะครับฝ้าเนี่ยเราจะไม่ตีธรรมดานะ
อำเภออั่นหัวตะพานติดกับปะติ๋วไหม
อ๋อโอ้
เออ
ตีออก
ใกล้ๆ
ประมาณสี่สิบห้าสิบโลนี่แหละ
จากหน้า นี่แหละเอาฝ้า
ผม
เอาฟาง
เพื่อนผมก็เลี้ยวแยกบ้านหนองแสงพี่ฮู้บ่มัน
รู้จัก
เอา
นั่นล่ะเลี้ยวซ้ายหั่นเข้าไปสี่โลครับ
อย่าเพิ่งดับไฟนะฮะหมอลำอย่าเพิ่งดับ
โอ้บ่ไกลตัวนี้
แม่นบ่ไกลกันตัวนี้
ไฟขายของยังไม่เสร็จเลยนะฮะ
อำเภอหยังไปอยู่
อำเภอปะติ๋วนั่นล่ะครับ
คงมึงแต่
บ่
แม่น
ยี่สิบ
พี่อยู่อำเภอหัวหัวตะพานติดกับปะติ๋วพี่อยู่แยกน้ำปีกไหม
คือบ่ขายถุงละสามพันรวยไป
อืม
เออนั่นล่ะแยกน้ำปีกเออใกล้ๆกันเห็นบ่
ใกล้ๆกันเลย
เอาไปเอามาอยู่บ้านใกล้กัน
สำหรับ แตงโมของเราก็มีอะไรยิบใช่คุณแล้ว
ก็สิไปทางนั้นล่ะก็ เลี้ยวเขาแยกน้ำปีกกันละ
เอา โอ้ยิบใช่เห็นด้วย
บ้านพี่ คันตรงไปก็สิเป็นปะติ๋วแม่นบ่
กูบอก
แม่นครับ
เออ
ไม่ไกลไม่ไกลวันนี้จะกลับบ้าน
แม่ค้าครับ มาขอรับเรากับยินซับปากกับยิบ ยาด้วยหรือยา คือกายมาขายของจนว่า ขนาดมือปวดลูกไส้ก้อนมือปวดลูกไส้แต่ยังมาขายของ
เอา พี่แบงค์มายังเนี่ย วันนี้เราจะกลับบ้านนะครับ
เออ
เดินทางโดยรถพี่แบงค์นะครับผม อันนี้บอมแบม แม่ปิ น้องเปียก แล้วก็พี่แบงค์ จะกลับบ้าน ยโสธรนะฮะ <laughs> กินอยู่บ่ ฮะ เอาแม่ไปใส่โดนเนี่ยเราไปเข้าห้องน้ำบ่ ฮันเดมาแล้วเห็นบ่
อย่างอ่ะ
รถมาแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ยมาตะโดนแล้วพี่คุณพ่อ ป้าไปทอ
ป้าน่ะ
แม่หิวข้าว
ไปหา หิวเขาอีหลี
บอมันเหนื่อยปวด เพราะมันเขาเย็นที่มือ หนึ่งเขาก็หนึ่งว่าเป็น แต่ข่อยหนึ่งเขาว่าเป็นข่อยยังหัวาเขาเหนื่อย เห็นจากไรบู๊แต่กันยังมารับเป็นแม่ครัว
ไปเด้อพี่พง
กราบลงครั้งที่หนึ่ง ตดดังปึง มันยืงท้อง
บอกแล้วค่ะ บอกว่าไม่เอาหรอก
จากระยะ ระยะทางจาก จากปทุมรัฐ จากนี้นะครับไปบ้าน ปะติ้วยโสธร หนึ่งร้อยสามสิบเก้ากิโลเมตร
ตะกี้คือออกก่อนป่าก่อนเมื่อโอ้
แต่เบิ่งทรงสิได้แวะซักผ้าก่อนล่ะพี่น้อง เพราะว่า ผ้าเยอะซะเหลือเกิน
มาพบรักแรกเจอ
อีอย่างหนึ่งตะกี้คือออกก่อนบ้านก่อนเมื่อเขามันมือนี่คือว่าตันทางเขาเนี่ยมันบ่ได้เลยนี่จะล่าจอดมาจากไหนนี่
เออเป้าได้เนี่ย
ฮะ ซูมือคือเด็ดร่มกลุ่มว่าอันขยับรถให้หน่อยเตง มือนี่จะขอก็เดี๋ยวมาตันเขาดิไม่ได้เลย
<laughs>
บ่ได้ได้นี่
ว้าวบอก
บอก
บอกว่าได้ปาก
บอกบอก
บอกว่าไก่ไอ้ว่าดังบอกว่าไก่ไอ้ว่าดัง
บอก
บอกอะไรเลยมันเต็มประตู
ไปนอนลงอยู่ โรมก่อนนะ
เดินทางปลอดภัยครับแม่ครับ
จ้าเช่นกัน ให้ดอกได้ไปยะโสเนาะ
<laughs> มื้อนี้สิเมื่อบ้านครับแม่ ครับ โดนๆสิได้ไปลำยโสครับผม บ่อีหลีเติบบ่ได้เมื่อบ้านนะครับ วันนี้โชคดีที่ พี่แบงค์จะพากลับ
บ่ให้ถอยออกพวกนายขี่ออกมาเลยเนาะ
<laughs>
นี่น่ะถือใหญ่ๆอยู่น่ะถืออยู่หันละถืออยู่หันถืออยู่หันถืออันใหญ่ๆอยู่หัน
ใส่ได้ไหมอ่ะ
ไปได้ไปได้
พอไหม
เฮฮัชชาเฮฮัชชา
นี่เอาออกหลายเลยนี่
เอาบอกว่า เอาหนูเขาฟังกัน
ออกเลยรถบัส
เบิ่งเลยพี่ว่าที่ละ
บลูมีแต่เครื่องสำอางแพงๆนั่นเลย
เบิ่งเลยว่าขั้นใหญ่ไปยังหล่น
ก็เอาแต่มันมีแต่เครื่องสำอางอยู่แล้วในรถคันนี้บลูไอแบบมันขัด
ไปแล้ว แม่น่ะหนูถือเองก็ได้ บ่อันไปถืออะไรแล้วออกมาแล้ว มันพ่ออยู่บ่ เงียนบ่ล่ะ
ได้แม่ ทางนี้ก็เหลือเยอะอยู่
โอ้ตะลีตนเนาะเป๊ะมิงติ่ง
รถวง
รถวง หมดทุกทุกอย่าง
ไปซื้อไปซื้อของยวนพระหุรัตกับรถคันนี้ล่ะ
เออ ซื้อซื้อแนวว่าเฮ็ดอยู่วงนี่ติ นั่งหน้าบ่นั่นเมารถ
อุ้ยนางใส่กระเมา ต้องเลือกนางดอก บ้าไทย
แม่แม่จะเลื่อนบ่อีก มันว่าต้องเลื่อนไป ไม่ขึ้น ขึ้นฝรั่งเศสฝรั่งเขาจังถือเอง
เปียจะเพิ่งขึ้น เปียจะเพิ่งขึ้นแล้วเพิ่งต่อหลังเนี่ยเนี่ย
ต่อหลัง ใช่ป่ะ
ยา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 ไม่แล้วทีเดียว
นี่บ่ตอนนี้บ่
เออย่านตอนนี้ล่ะเบิ่งกันเนี่ย ที่เลี้ยว
ฮักเบิดฮักเบิดเนั่นแหละนี่
ยังครับผม
ต่อฮัก <laughs>
เนี่ย โอ้ยมาหา นั่งเหยียบไปแล้วไปแล้ว เอา บอก แสดงว่ารถคันแรกที่ออกไปรถมานะ
ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยครับผมขอให้ทีมงานสาวน้อยทุกท่านเดินทางปลอดภัยครับวันนี้ ลอยกระทง <coughs> เดี๋ยวหอดบ้านเดี๋ยวผมถ่ายคลิปอีกคลิปนะครับ
อีกว่าพระเอกจะเฝ้าเอาได้คลิป
อีกอีกพ่อ พ่อพ่อ
เอาไง
มาเลยมาเลย อีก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  อีกอีกโอเค เอาละครับผมพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวหอดบ้านเดี๋ยวถ่ายอีกคลิปครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ